คือไหม้แท้นี่
ยังบ่สุก
ยังไม่สุกลูก อย่าฟ้าวเอ็ด อย่าฟ้าวเอ็ด
ครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ
มานั่ง มานั่ง ค่ะ ย่างก่อนนี่ แม่ไปล้างไปปิ้งก่อนแป๊บนึง
สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องหมูซื้อไทบ้านครับ พามาย่างใส้หมูครับมื้อนี้
ตรงนั้นคือห้อยอยู่ค่ะเนาะ
ย่างใส้หมู
อันท่านซึ่งอัน
นี่
น้ำมันมีผม
แจ่วส้มกับแจ่วขมครับ
ย่างดู
มีมื้อนี้มีเด็กน้อยมาย่าง สวัสดีค่ะหรือยัง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ลูกชิ้น
ได้ลูกชิ้น มีกี่ลูก
มีกี่ลูกมีสองอัน
เอ้า มีสองอัน มีสีไหนบ้าง
มีสีส้ม
สีส้ม จะย่างตรงไหน
จะย่างตรงนี้
โอ้ มีไฟย่างครับ เด็กน้อยมื้อนี้ มีเด็กน้อยมาย่างให้ครับ ย่างลูก เออครับ โอ้ นี่ครับ เจ้าของช่องอีสานพาหมานครับ มื้อนี้เพิ่นไปซิดปลากดได้ตัวเดียวครับ เบิดมื้อ
ปลาซิงแง่งซ้ำนะ
โอ้ ปลากระแยงบ่ โอ้
โอเคค่ะ
บ่ย่างก็เอา
ปิ้งเลยบ่ ปิ้งเลยบ่
ครับ เดี๋ยวเฮาสิ ปิ้งตรงไหน อ่ะ
เดี๋ยว
ถือไว้ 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 ถือไว้ก่อนเร็ว เดี๋ยวพอไปย่าง สิย่างหมูก่อน
ย่างหมูก่อน
สิสุกแล้ว แป๊บเดียว
เดี๋ยวเด้อ แป๊บเดียวเด้อ เดี๋ยวพ่อย่างให้
ย่างหมูครับ
ไปนั่งรอเด้อ นั่งรอตรงนู้นไป
ย่างเรียบร้อยแล้ว เข้ากะมา ซอยครับ ซอยหมู
ใช่
ซอยใส้หมูครับ นี่
ใช่ไหม ไม่ใช่
สาวอันโซ
ใช่ไหม
ใส้หมูที่เฮาได้ครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับ คือมืดแท้ครับ ซอย
ใช่ไหม
มาซื้อผักอันนั้นมานำ
ผักอะไร
คะน้า
ไม่ใช่
มาเด็กน้อยมาพี้เด้อ มาหน่อยมาฟังพี้เด้อ
ไปเร็วไป
เด็กน้อยมาฟังนี่ มานั่งนี่ตรงนี้นะเด็กน้อยนะ
มาเร็ว
นี่มาสวัสดีกล้องก่อนเร็ว
มันฮ้อน มันฮ้อน มันเย็นก่อน
ไส้ตัวนี้เป็นไส้แบบมันสิบ่ค่อยหยาบเด้ครับ เพราะว่ามันเป็นไส้ของอิหยังเนาะ โอ้ ของเบทาโกครับ ของเพิ่นเฮ็ดดีๆ เด้
เพิ่นบ่ได้จ่ายดอก
บ่ได้จ่ายหรอกครับ ต้องบอกให้เพิ่นซื้อ
เอาก็ได้ครับ เอาก็ได้นะครับ นี่ นี่ นี่
สร้างของอีนางที่มันสุกแล้วมากินเร็ว สุกแล้วของ
เออ สุกแล้ว
ใส่ โอ้ ใส่บ่ได้ไหม้นะครับ มันเหลืองครับ เบิ่งก็จะมันไหม้ มันมืดครับ มันเหลืองเด้ <laughs> มื้อนี้ก็มากินข้าวแลงนำกันครับ มื้อนี้อยู่บ้านหนองตะไก้ครับ อยู่บ้านเซียนคองครับ เซียนคองเพิ่นไปซิดปลากด มื้อนี้เพิ่นได้ปลากระแยงตัวหนึ่ง เพิ่นก็เลยโทรนัดผมว่า ไอ้อ๊อฟ เจ้าซื้อเนื้อหมู ซื้อไส้หมูเข้ามาด่วนเลย ข้อยบ่หมาน เพิ่นว่า ก็เลยไปซื้อไส้หมูมานัดเพิ่น
น่ารักจังเลย คือว่าแมงเข้าพุงเหรอ ไปนอนมันไม่ได้หรอ ไปนอนที่
มันสิบ่หยาบได้แม่ ตอนนี้มันสิเปื่อยดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา
ไปเปิดหา
อันนี้คือ
ไม่แข็ง
ไส้
ไส้หมู
ไส้หมูครับ มื้อนี้มีเด็กน้อยมาย่างใส้หมูนำครับ
หอมไหม
เอาไหมนะ เฮ็ดหยัง คีบหยังมาเนี่ย เอา
กินข้าวนำกันเด้อ
มากินข้าวแลงนำกันเด้อ บอกเพิ่นเด้อ
มากันเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
น้องเด้อ
มื้อนี้เฮาอยู่บ้านใดมาเนี่ย บ้าน อยู่บ้านหยัง
ตะไก้
บ้านหนองตะไก้
แม่หนองตะกล้วย
<laughs> มา พร้อมสิซอยมา มันจะเปื้อนแหละ ไปย่างอันลูกชิ้นเลย
เอาเลยของอีนาง
เอามาเบิกเอเลี่ยนนี่มาเร็ว ว้าว ยานอวกาศ
ครับ มีสองเมนูครับมื้อนี้ครับ มีย่างลูกชิ้นนำครับ ลูกชิ้นซื้อมาจากตลาดของเวทนี่นะครับ ถุงหนึ่ง เซียนคองมันกำลังเฮ็ดครับ
ลูกชิ้นลดราคาอีก
ตัดคลิปอยู่ครับ
เออ มันตัดคลิป
เบิ่งผมแหน่เด้อ
ตัดคลิปเพิ่นครับ
อยู่บ่ได้นอนย้อนตัดคลิปอันนี้ล่ะ
เซียนคองหนองตะไก้ เออ เออ โอ้ มาแต่ไสเนี่ย เออ เออ มาแต่ทางใดเนี่ย ครับ กำลังย่างครับ มากินข้าวแลงนำกันครับ มื้อนี้อยู่บ้านหนองตะไก้ครับ เด็กน้อยมื้อนั้น มื้อวานนี่เก็บแมงเม่าครับ มื้อนี้มาย่างใส้หมูครับ เด็กน้อยก็ได้
หาหิ่งห้อย หิ่งห้อย
โอ้ย เอาแล้ว กินแล้ว มันบ่แซ่บ
เด็ดด้วย
อันนี้ลูกชิ้นก็แซ่บ
มันแซ่บย้อนอันนี้แหละ
ฮะ ไม่ยังอัน
อันนี้น้ำที่ดองไว้ จักน้ำอิหยังดอก
น้ำดองไว้ ดองไว้หลังเฮือน
ดองไว้หลังเฮือนนะครับ
โอ้
มีอยู่สองสามถังนี่ละ เอาไว้กินยามนี่แหละครับ ยามมีคนมาหาจังซี่
คือบ่เอาเข้าฮะ
แซ่บอยู่เด้ครับ พอกินอยู่
พอกินอยู่เนาะ โอ้ ครับ นี่ครับ บรรยากาศ
บอกไอ้มามาบอกว่านะ
หลังฝนตกครับ มื้อนี้ก็ฝนตกอีกแล้ว มื้อนี้ก็ได้
กินโลดหนูจ้าเด้อ
หลังฝนตก เด็กน้อยก็เบิ่งการ์ตูนนี่ครับ น้อยเบิ่งการ์ตูน
คือบ่เห็นท้าย คือบ่เห็นเหตุนะ
โอ้ ซอยมาตรฐานว่ะ
ซอยสุกจ้ะ
การ์ตูน เด็กน้อยดูการ์ตูนบ่
จ้าเหรอวะ ดูตลาดค่ะ
บ่เห็นบ่
ดูแบบนี้จะได้เด้อ
แบบไหน
แบบ
แบบนี้
ดูแบบไหนครับ
แบบนี้
เต้นพร้อมเต้น
เต้นเบิ่งดู
เบิ่งนู้น เต้นเบิ่ง
เอวลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัด
น่ะ ลั่นปัดทางใต้ก็ลั่นใต้เนี่ย
กินแบบนี้เลยนะคะ
ครับ ก็กินแบบบ้านๆ เฮานี่แหละครับ กินกับโค้กกับหยังครับ
โค้ก
น้ำโค้ก มีน้ำโค้ก เด็กน้อยก็กินน้ำโค้กครับ โอ้ ครับ มากินข้าวกัน นำกันครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องมวลสุเทพบ้านครับ ไอช่องเนี้ยก็เฮ้อ อีสานพามานครับ เป็นช่องเฮ็ดนำกันนี่แหละครับ ดูแลกันไป มาหาน้องชายครับ อยู่บ้านหนองตะไคร้ครับ
คะน้าไหม คะน้ากรอบ
ครับ กะลาไปด้วยคลิปสั้นๆ ของเด็กน้อยครับ เด็กน้อย สวัสดี
เฮ้ย ค่ะ
บ๊ายบายก่อน เด็กน้อย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายกล้องก่อนครับ
แล้วเจอ
บ๊ายบาย เอาใหม่ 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 บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายจัน
บ๊ายบาย จุ๊บๆ ด้วย
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ อยากอายซ้ำมันครับ อยากอายกล้องซ้ำ
จ้า
หู มีหยังบาดนี่
จ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบาย หอยมาเสียดกันดอกอันนี้